เฮ้ยนาย น้ำผลไม้มีประโยชน์ก็จริงนะ แต่คงไม่ดีแน่เลย ถ้านายดื่มน้ำผลไม้พร้อมกับยา น้ำผลไม้มีฤทธิ์ทำลายเอนไซม์ที่อยู่ในร่างกายของเรา ซึ่งทำหน้าที่สกัดกั้นไม่ให้ตัวยาเข้าสู่กระแสเลือดมากเกินไป เมื่อเอนไซม์นี้ลดลง ยาจะมีฤทธิ์แรงขึ้น ซึ่งอาจส่งผลร้ายได้ และก่อนที่ยาจะซึมเข้ากระแสเลือดนั้น น้ำผลไม้จะต่อต้านการดูดซึมของยาที่ไปใช้ในการรักษาโรคความดันโลหิตสูง หัวใจล้มเหลว มะเร็ง และภูมิแพ้ต่างๆ ดังนั้น รับประทานยากับน้ำเปล่าแหละดีที่สุดแล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
นาทีชีวิตรถบรรทุกดินขับเลยแยกชนต้นไม้ คนขับร่างติดซากรถสาหัส หนุ่มใหญ่เมาแล้วขี่ไม่สวมหมวกกันน็อกฝ่าเจ้าหน้าที่พุ่งชนกระบะหัวแตกบาดเจ็บสาหัส สภาเกษตรจังหวัดตราดขอความร่วมมือเกษตรกรชาวสวนเงาะชะลอและลดปริมาณการเก็บเกี่ยวเงาะลง นาทีชีวิตรถบรรทุกดินขับเลยแยกชนต้นไม้ คนขับร่างติดซากรถสาหัส กู้ภัยใช้เครื่องตัดถ่างช่วย เวลา 21:50 น.วันที่ 28 พฤษภาคม 2560 บริเวณแยกพงตะเข้ถนนสายไร่ป่าด่านชุมพล ตำบลเนินทราย อำเภอเมืองจังหวัดตราด ร้อยตำรวจเอกพิษณุขาวงศ์ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถบรรทุกดินชนต้นไม้มีผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ในซากรถ หลังรับแจ้งจึงประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดพร้อมอุปกรณ์เครื่องตัดถ่างและรถกู้ชีพโรงพยาบาลกรุงเทพตราดเดินทางไปที่เกิดเหตุ เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยเดินทางไปถึงพบรถบรรทุกดินหมายเลขทะเบียน 5313 ตราดชนกับต้นไม้ขนาดใหญ่ทำให้บริเวณห้องโดยสารพังยับและเครื่องยนต์หลุดออกมาทั้งหมดโดยคนขับชื่อนายวีรศักดิ์ธรรมจักรอายุ 23 ปีอยู่ในอาการสาหัสถูกอัดก๊อปปี้กับซากรถและต้นไม้ขณะที่บริเวณจุดเกิดเหตุมีน้ำท่วมขังสูงกว่า 50 เซนติเมตรส่งผลให้เจ้าหน้าที่ต้องทำงานอย่างยากลำบากโดยเจ้าหน้าที่ใช้เครื่องตัดถ่างเข้าช่วยเหลือประมาณ 30 นาทีก็สามารถนำคนขับออกจากรถได้สำเร็จก่อนให้รถกู้ชีพโรงพยาบาลกรุงเทพตราดนำตัวส่งโรงพยาบาลตราดรักษาอาการต่อไปผู้เห็นเหตุการณ์กล่าวว่ารถยนต์บรรทุกดินขับมาจากทางโรงเรียนบ้านพงตะเข้เมื่อมาถึงสามแยกพงตะเข้รถบรรทุกดินไม่ได้ชะลอรถเพื่อหยุดแต่กลับขับเลยแยกแล้วพุ่งชนต้นไม้จนได้รับบาดเจ็บดังกล่าวสำหรับบริเวณสามแยกพงตะเข้เกิดอุบัติเหตุในลักษณะนี้บ่อยครั้งเนื่องจากเป็นจุดที่มืดมากและไม่มีสัญญาณไฟเตือนหรือป้ายสะท้อนแสงที่ให้เห็นเด่นชัดจนทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยโดยเฉพาะในเวลาที่ฝนตกหนักทัศนวิสัยไม่ดี หนุ่มใหญ่เมาแล้วขี่ไม่สวมหมวกกันน็อกฝ่าเจ้าหน้าที่พุ่งชนกระบะหัวแตกบาดเจ็บสาหัส เวลา 16:30 น.วันที่ 29 พฤษภาคม 2560 เจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดได้รับแจ้งจากตำรวจตู้ยามบ้านเนินสูงตำบลตะกางอำเภอเมืองจังหวัดตราดว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนรถยนต์มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสบริเวณด่านเนินสูงหลังรับแจ้งจึงเดินทางไปรับผู้บาดเจ็บในที่เกิดเหตุโดยในที่เกิดเหตุเป็นด่านความมั่นคงของทหารตำรวจและฝ่ายปกครองพบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายอายุประมาณ 40-50 ปีบาดเจ็บสาหัสมีแผลฉกรรจ์ที่ศีรษะโดยมีเจ้าหน้าที่ทหารและเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดจะนำตัวส่งโรงพยาบาลตราดนอกจากนี้ยังพบรถจักรยานยนต์ของผู้ได้รับบาดเจ็บหมายเลขทะเบียนกตช 530 ตราดล้มอยู่กลางถนนด้านหน้ารถพังเสียหายส่วนคู่กรณีเป็นรถยนต์กระบะหมายเลขทะเบียนบร 8620 จันทบุรีไฟหน้าด้านขวาแตกคนขับชื่อนายประจวบภูลผลอายุ 44 ปีช่างรับเหมาก่อสร้างนายประจวบกล่าวว่าตนเองขับรถยนต์มาจากตัวเมืองตราดเมื่อมาถึงด่านเนินสูงเจ้าหน้าที่ทหารได้ยืนอยู่กลางด่านได้โบกให้รถตนเองผ่านไปก่อนพร้อมทั้งห้ามรถที่มาทางอำเภอคลองใหญ่และทางตำบลท่ากุ่มแต่ปรากฏว่ารถจักรยานยนต์ของผู้ได้รับบาดเจ็บที่ขี่มาทางอำเภอคลองใหญ่ไม่ยอมหยุดฝ่าเจ้าหน้าที่ทหารพุ่งเข้าหารถยนต์ที่กำลังผ่านด่านซึ่งตนเองพยายามหักหลบแต่ไม่พ้นหลังเกิดเหตุตนเองลงมาช่วยผู้ได้รับบาดเจ็บพบว่าผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่ในอาการเมาสุราอย่างหนักและไม่สวมหมวกกันน็อก สภาเกษตรจังหวัดตราดขอความร่วมมือเกษตรกรชาวสวนเงาะชะลอและลดปริมาณการเก็บเกี่ยวเงาะลงเพื่อช่วยยกระดับราคาเงาะนายสว่างชื่นอารมณ์ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดตราดเปิดเผยว่าเนื่องจากในขณะนี้สถานการณ์ปริมาณผลผลิตผลไม้เริ่มออกสู่ตลาดในประเทศเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะเงาะได้ออกสู่ตลาดเป็นจำนวนมากเกินความต้องการของผู้บริโภคส่งผลให้ราคาเงาะลดลงอย่างรวดเร็วดังนั้นสภาเกษตรกรจึงขอความร่วมมือจากพี่น้องเกษตรกรจังหวัดตราดโปรดชะลอและลดปริมาณการเก็บเกี่ยวเงาะลงเพื่อไม่ให้ผลผลิตประดังเข้าสู่ตลาดเพิ่มมากขึ้นยิ่งจะทำให้ราคาเงาะตกต่ำลงเช่นปกติเก็บเงาะวันละ100ตะกร้าขอให้ชะลอการเก็บลง30ตะกร้าเก็บเพียง70ตะกร้าก็จะช่วยให้ผลผลิตไม่ประดังเข้าสู่ตลาดเกินปริมาณความต้องการของผู้บริโภคจะส่งผลให้ราคาเงาะที่ตกต่ำมีการปรับราคาสูงขึ้นได้ในเวลาไม่นานนอกจากนี้แนวทางอีกแนวทางหนึ่งคือการเก็บเงาะให้มีคุณภาพควรมีการคัดขนาดและคัดเกรดไม่ปนเงาะคัดจะสามารถสร้างความเชื่อมั่นต่อผู้บริโภคทำให้ราคาดีขึ้นนอกจากนี้พี่น้องเกษตรกรควรจะต้องรับฟังข่าวสารหรือสถานการณ์ราคาผลไม้ประจำวันด้วยเพื่อเป็นข้อมูลในการเตรียมการแก้ไขปัญหาราคาผลไม้ตกต่ำดังนั้นสภาเกษตรกรจังหวัดตราดจึงขอความร่วมมือพี่น้องเกษตรกรชาวสวนเงาะทุกท่านได้ทราบและขอความร่วมมือชะลอการเก็บเกี่ยวเงาะโดยลดปริมาณการเก็บเกี่ยวลงไม่ใช่การหยุดตัดเงาะคาดว่าจะช่วยสถานการณ์ด้านราคาผลผลิตเงาะได้ดีขึ้นตามลำดับในไม่ช้าและราคาจะทรงตัวดีขึ้น
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
อำเภอคลองใหญ่เตรียมความพร้อมจัดพิธีบวงสรวงอัญเชิญพระบรมรูปรัชกาลที่ 5 ขึ้นประดิษฐานบนแท่นที่ประทับณบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอคลองใหญ่ ที่ห้องประชุมชั้น 2 ที่ทำการอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนายบงการบุญสนปลัดอาวุโสอำเภอคลองใหญ่เป็นประธานเปิดการประชุมเตรียมความพร้อมจัดงานพิธีบวงสรวงอัญเชิญพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ขึ้นประทับสู่พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมแห่อัญเชิญพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 แห่งพระบรมราชวงศ์จักรีทั้งนี้ตามที่อำเภอคลองใหญ่ได้ร่วมกับประชาชนได้จัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทางอำเภอคลองใหญ่ได้กำหนดจัดพิธีบวงสรวงขึ้นในวันที่ 31 พฤษภาคม 2560 จะจัดตั้งขบวนแห่อัญเชิญไปยังบ้านเขาล้านผ่านเข้าสู่บ้านไหมลูดเลียบถนนชายทะเลตลอดแนวผ่านทางโรงเรียนบ้านตะหนึกมุ่งหน้าไปทางหมู่บ้านคลองจาจากนั้นมุ่งหน้าสู่ชายแดนบ้านหาดเล็กแล้ววกกลับอำเภอคลองใหญ่และในวันที่ 1 มิถุนายน 2560 ช่วงเวลา 10 นาฬิกาทำพิธีสงฆ์จากนั้นในเวลา 11 นาฬิกาผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีอัญเชิญและบวงสรวงพระบรมรูปรัชกาลที่ 5 ณ แท่นประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์หน้าที่ว่าการอำเภอคลองใหญ่สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 เพื่อให้ประชาชนชาวอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดได้กราบสักการะบูชาร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงขอเชิญชวนประชาชนร่วมพิธีอัญเชิญพระบรมรูปรัชกาลที่ 5 อย่างยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ โฆษกจังหวัดตราดแถลงผลการดำเนินงานตามนโยบายสำคัญของรัฐบาลและของจังหวัดย้ำเชิญชวนประชาชนร่วมแสดงความคิดเห็นตอบคำถาม 4 ข้อส่งไปยังรัฐบาลผ่านศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนายประธานสุรกิจบวรรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดในฐานะโฆษกจังหวัดตราดแถลงข่าวตามนโยบายของรัฐบาลผลการดำเนินงานของจังหวัดตราดครั้งที่ 10/2560 2560 ซึ่งเป็นไปตามคำสั่งของจังหวัดตราดในเรื่องการแต่งตั้งโฆษกจังหวัดรวมทั้งคณะทำงานสนับสนุนการดำเนินงานด้านการประชาสัมพันธ์และการปฏิบัติตามข่าวสารจังหวัดตราดโดยมีหน่วยงานภาครัฐสื่อมวลชนท้องถิ่นในพื้นที่เข้าร่วมบริเวณศาลาทับทิมสยามศาลากลางจังหวัดตราดสำหรับการจัดแถลงข่าวการดำเนินงานของจังหวัดตราดตามนโยบายรัฐบาลในครั้งนี้มีประเด็นที่สำคัญคือทางจังหวัดตราดขอความร่วมมือสื่อมวลชนช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนร่วมแสดงความคิดเห็นตอบคำถามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้กล่าวไว้ในรายการศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนเมื่อวันศุกร์ที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมาเพื่อรับทราบความคิดเห็นของประชาชนและนำมาพิจารณาแนวทางการทำงานของรัฐบาลต่อไป จังหวัดตราดแจ้งเตือนประชาชนยังคงเฝ้าระวังปัญหาจากฝนตกหนักในระยะนี้นายชันศักดิ์ทวินรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าตามที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ติดตามตรวจสอบสภาวะอากาศกับกรมอุตุนิยมวิทยาที่ออกประกาศเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากและคลื่นลมแรงจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยมีกำลังแรงลักษณะดังกล่าวยังคงทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่นและมีฝนตกหนักมากในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากอาจสร้างความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนบ้านเรือนพืชผลทางการเกษตรของเกษตรกรทางจังหวัดตราดจึงได้กำชับให้ทุกอำเภอตลอดจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งเร่งประชาสัมพันธ์ผ่านเสียงตามสายหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านและสื่อมวลชนท้องถิ่นให้ประชาชนเตรียมพร้อมในการรับมือโดยดูแลบ้านเรือนให้มีความมั่นคงแข็งแรงตัดแต่งกิ่งไม้ที่อยู่ใกล้ตัวบ้านรวมทั้งงดใช้โทรศัพท์มือถือในที่โล่งแจ้งในส่วนของหน่วยงานภาครัฐขอให้ตรวจสอบป้ายโฆษณาหรือสิ่งก่อสร้างที่ไม่แข็งแรงหากพบว่าอาจไม่ปลอดภัยกับประชาชนให้ดำเนินการแก้ไขส่วนชาวประมงควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ส่วนตามแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลทั้งอำเภอเกาะกูดอำเภอเกาะช้างขอให้ผู้ประกอบการที่พักเตือนนักท่องเที่ยวให้ทราบถึงอันตรายจากกระแสน้ำดูดออกหรือลิฟต์คีเลนโดยขอให้นักท่องเที่ยวงดเล่นน้ำทะเลขณะที่คลื่นลมแรงและหากพบว่ามีฝนตกหนักมากหรือมีปริมาณน้ำฝนเกินกว่า 90 มิลลิเมตรต่อ 24 ชั่วโมงให้อำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพิจารณาดำเนินการตามขั้นตอนของแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของอำเภอและท้องถิ่นให้สามารถช่วยเหลือประชาชนหากเกิดสถานการณ์ขึ้นได้อย่างทันท่วงที ทั้งนี้หากประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาดังกล่าว สามารถแจ้งเหตุด่วนได้ที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดหมายเลขโทรศัพท์ 039525727-30 ตลอด 24 ชั่วโมง